ชกมวยเที่ยวที่แรกหาแนวใส่แนวสวยกับท่านอุปกรณ์โดยเฉพาะกางเกงแล้วบ่มีนุ่งเลยยืมห้องน้องมานุ่งเลย
ห่วย
ฟิตแนนติ๊กหัดอ้อเป่ารัดรูปซ้ำกันก็สมหัว50 ต่าง
บาย
มาโอ้ยมาฟิตได้ฟิตดีหัวยางมันยืดสุดมัดเลยกระจับกับบ่มีใส่ก็เลยปาดโป๊บอกข้าวใส่แท่นแต่เลยพอแล้วปาดให้นั่น
ห่วย
เอ้าโป๊ผ้าส่วนบ่พี่มือนั่นโอ้ยข่อยบ่เข้าใจว่าโป๊ผ้าเอ๊ะอันนี้หนองเล่ายางชั่วกามขาบ่คือกางกะกางกางนี่วะ
โซ่กำพี่บาติกระโปงเผากัดแอบแอขาข่อยแถวนี้เลียดแตกเลียดแตนตัวนี้
อ๋อซกเทื่อแรกหั่นนะ
ข่อยบ่หัวซ่าดอกว่าบ่ภาษาดอกซ้ำนะครับว่าคือสิขึ้นตีป๊อกทีเดียวให้กรรมการนับปฏิญางลงมาแก้โป๊เผาออกผู้เล่นเลยนี่
บ่หาแต่ฟุตเวิร์กยาก
บ่หาแต่ฟูดเวิร์กยากจะได้ล่ะ
เออ
ด้วยความคือขนั่งโดดขึ้นเวทีมือคมเสียกกะว่าสิโดดโซ่ฟ้อมจังหน่อยมือข่อยคมเสียกมือลุงทั้งสัน หัวข่อยเลยเดียงไปถือเก้าอี้แต่แตกย้อนถือเก้าอี้สันเลยแล้วเนี่ย
ฮะ เอา บ่ทันได้โซกซ้ำ หาขวเอ้ย
กรรมการมาจับแพ้แต่พอท่านได้สุบง่วมทีเหลีแล้วเนี่ย
โอ้ย
บัดที่เว้าขึ้นนะอ๋อยมาพลอยแต่ละว่าท่านกรรมการแหม
เครียดว่าสันเด้
โอ้
โอ้ยกูจะจับหัวกรรมการใส่เก้าอี้น้ำกันมึงเด้กูขึ้นว่าอยู่หรอก เอิ้นหมอมาตรวจแผลซกก็ได้ดอกยิบ5
เออ
เข็ม
แผลนี่นะ
แอนตาสิ้นใจเข็มละ500
อ๋อมันคือใจ
หากินเกือบสมมัวกูลงไปแตกแต่ลังเนาะนี่ว่า
อ๋อขันไปแตกทั้งเวทีแอนตาสิ้นใจมัดสมอง
แอนตาสิ้นรับผิดชอบ
อ๋อ
ได้เงิน 2,500 กลับไปฮอดบ้านก็ลื้อหญ้ามุ่งเฮียนถิ่มเลย
เออ
ไฟสุมเลย
เออ
ได้สังกะสีไม้ใส่ละโซ่ว่าสันตุ้ย
โอ้โห
ตั้งแต่เอาจ้อยไปน้ำเขายังแบ่งให้เราใส่ได้นั่นร้อยละ2 บาท
หอยเราเอาไปเห็นอย่าง
ซื้อได้ให้เมียสารวิ่งนะเว้ย
โอ้
บ่
นี่บ่ทินเนอร์
เออ
เทนเนอร์มันโมเมนทินเนอร์
เอามายังทิ้นเนอ
เว้าก็บ่ถือ อ๋อเอา อันนี้คิ้วซ้ายนี่คือแตกสั่น
แต่นี่ชกมวยเที่ยวที่สองตัวนี้
อันนี้ก็แตกย้อนโซ่มวย
นี่เที่ยวที่สอง
หมอมวยดังตัวสั่นนี่
ไม่บ่ดังจะได้บุย
เป็นยังจังแตกถือหยังล่ะ
เที่ยวที่สองนี่ไปเดี๋ยวบ่กล้าโดดข่มเสียกเลย
อ๋อ
ย่านเจ้าของหัวคิดลงใส่เก้าอี้
ย่านมีปัญหาผมก็เลยขึ้นก่อน
อ๋อ
เอาใจงอยกเสีย
เออ
เหยียบเชือกมาเส้นผมก็
ขึ้นจ้ะ
เออ
ดึงขึ้น
ได้น้องเลี้ยงดีเนาะ
พี่เลี้ยง
เราเป็นน้องเจ้าได้นี่ไหม
โอ้ยมันละบ่มีความหูทั้งหมอมวยจักเม็ดตัวเป็นแต่เป็นแม่ใหญ่ยกเสียกก็ที่เอิ้นแม่ใหญ่เลี้ยงที่สั่น
เออเว้าบ่เป็น อ๋ออย่าไปหัวซ่าเล่าอันเอาจอยยกขึ้นเจ้าก็รอดเขาสมอง
ลอดเข้าไปปั๊บยางสง่าฟ้าเผยเว้ยนางก็เหลี่ยมม่งม่ง
แมนเออ คนแข็งแรงเด้
คนแข็งแรงกรรมการก็เรียกก็ไปฟังกติกาการต่อสู้
เขาวางไหนล่ะเนี่ย
ห้ามต่อยใต้เข็มขัด
แมน
ล้มแล้วห้ามซ้ำ
เออ
มือแตะหลังให้แยก
เออ
เขาเจ้าไหวคู่ล่ำมวยล่ำมวยข่อยว่ามีล่ำมวยล่ำมวยเลิกถอดมงคลปุ๊บผ่าผู้ต่อสู้ถืบตีนลูกเดียว
อ๋อ ถือตีน
สร้างกระถืบห้อง
จมกระถาเลย
มันมีพ่อโตหรอกกระทาน
เอาปากเจ้าคู่มุมมามุมมาอยู่สนาย
เฮ็ดไปเพราะมันแล้วสู้ไปแต่ละโอ้ย
เออ
พี่มองเขาย่านมองดึงเสียกมุมพี่
โอ้ดึงเสือมุมเฮ้ยมันสิบ่สะเทือนไปมุมเขาพุ่นบ่
แม่นอยู่
สั่นอยู่จังลูกนกตกน้ำนี่
คู่ต่อสู้นะ
หูจะว่าเขาสั่นตอนนี้แห้งดึงแห้ง
อ๋อ ดึงแห้งกว่าเขาเลย
ดึงแห้งเขาดึงแห้งเขาไม่คัดอยู่หันหลุดตีล่ะ
เออ
หันปีปังเขาโอ้ยลงไล่อึดอยากว่ะ
ไม่สนอนั่นบ่ตายกูตาย
แม่งหินหอยบินออกตากว่านเป็ดเทพบินสวนกัน
เออ
ถ้ามันจับร่วมกันจะได้เครื่องทงปุ๋ยบุเลยบุเลย
บ่ทันได้ส่งอีก
มันจะได้ส่งอีกกรรมการมาจับแพ้อีก
แตกอีกล่ะ
บ่แพ้จะได้บ่แตกจะได้ยิบตั้ง7 เข็มพุ่นเอา
อาปาด
แอนตาซินกระจายอีกเข็มละ500 บาท
มันตอนนี้
อันนี้ซกมวยแถวที่3ตัวนี้
โอ
เห็นบ่เอาเห็นบ่นี่
้
เขาควรสับที่ไอ้
โอ้ย
หามึงเอ้ย
วนสับจังไหน
ซกมวยเขาสมัยสิถืออาวุธขึ้นไปนำ
เออ
คันถือขวานขึ้นไปได้ปะนั่นเขาก็พกปืนขึ้นไปนำทันตัว
อดว่าเนี่ย
แม่น
มันจะท่านใส่น่วมบ่เขาสิกาดมันก่อนน่ะ
อย่าไปหัวซ่าเล่าอันเป็นหยังจังแตกนี่
ที่มาของแผลนี่บ่
เออ
ขึ้นเวทียางประคับประคองตัวเจ้าของย่านแพ้เสียกนคอยข้านขึ้นไปเขาไปฟังกติกาเรียบร้อยเขามุมถอดบางคนผ่าปูโต๊ะสูงทื่อปี
เออนี่บ่แตก เออ เออดึงเสือกอีก
ก็ไปดึงเขาไม่มันตีดีตานั่น
เออ
ประวัติศาสตร์ใจมันซ้ำรอยที
เฮ็ดจัง่ไดสั่นสิพาผู้ต่อสู้
เกิดเป็นคนใส่หัวนี่ที่
ภาพวิธีไหนสั่น
ทำหลังเทิงเสียกที่
เออ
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 ก้อนสิออกว่อมแล้วกัน
เอ
แม่นเลยเนาะ
อ
น้ำมันมวยประท่าหลายโพดปอบตัวนักอะไรถ้าให้
เอา
ขวดนึงเหมือนไหมถ้าหลังอย่างเดียวไหม
เออ
มันมืนแต่ที่เสียกมันตูดลงมาพี่หัวขิดลงทั้งหลัง ไปถือไม้นักผากรุ่นสี่เหลี่ยมแม่ปูเขานี่ หนังอยู่จากกระงอนมาปกหน้าผากเอ๊ะตากูคือบ่เห็นหุงวะ
เฮ็ดจังได๋สั่นบัดนี้
ซ้ำกันก็หอนไก่ง่วงละอยู่ปูดหมอขึ้นมาดึงสองคนไปได้ดึงหนัง
เออ
ดึงไม้ปกกระงอนหยิบ20 เข็ม
บ่ทันได้โซกอีก
ซกได้จังไหน20 เข็มพุ่นล่ะ
ปาด
กรรมการจับเพอีกโอ้ยพอท่านสุพอดน่วม3
โอ้ย
เถื่อผ่านมานะหากินเลยได้เงินเข็มละ500 บาท20 เข็มรวมมาเนี่ย
แอนตาซินยังใจอีก
แอนตาสิ้นใจเอา
โอ้ได้เป็นหมื่นผู้เดียวครับเว้ย
โอ้โหนิ่งนองนักล่ารางวัลนักล่าเงินแอนตาซินพะนะ
โอ้
พอแม่นเว้าโพดได้เดี๋ยวมันนักล่าเงินรางวัลแอนตาซินอีหลีเด้
เป็นจังไดจังหวังสัน
รถแอนตาซินจอดอยู่หันข่อยยางผ่านปั๊บเห็นหน้าข่อยจะนับเงินรวยรวยใส่แหม
โอ้ว่าแต่ได้ยินข่าวไปใจโหลดตัวนี้
ปาดที่โถ
ต้องแตกแน่นอนเขาว่า
บ่ฟังนั่นกับฟังพุ่น
แอนตาซินรับผิดชอบเลยเนาะ
ข่อยก็คืดยากเด้ล่ะ
ให้หยังล่ะ
มวยคู่เอกส่งไปตีตอน5 ทุ่มพุ่นแหม
พูดแล้ว
สายตาเจ้าของเอาดีไปคลองเสียกบนหัวคิดตรงนี้แล้วเนาะคือ
เฮ็ดจังไดน้องฮะนี่
ว่างแผนหัวเสี่ยงเมียงคิดได้ทันทีเลย
เฮ็ดจังไดล่ะ
ตัวซุ่มจัดงานเขาเจ้า
ตัวไปจังได
ตางานวัดซื้อตัวอะไรก็ได้ตัว
เออ
ให้ผมสกก่อนเวลาซับมือนี่ผมสกแลนรอบ3 เวทีพุ่นเลยรับเงินเขามาก่อนแล้ว
อ๋อ อ๋อถ้าพูดเขาเงินหลายกว่าทั้งนี้
เห็นใจเถอะ
เออ
ขอสกก่อนเวลา
พอสกก่อนเวลาซะ
เขาเสือบ่ล่ะ
เสือนแล้วเขาเจ้าก็เห็นใจที่ล่ะ
เออ
อย่ามันเสียรายการเขาเลยใส่รถโฆษณาออกแห่บอกพี่บอกน้องว่านี้น้องเปลี่ยนจากครูเอกและการมาเป็นครูก่อนเวลาเด้อ
โอ
คนนี่หลา
้
ยหลายเนาะผี
เขาอยากเบิ่งเจ้าสมอ
บ่แม่นปากเป็นในลุงหนวดมาหอดพระมาหอดเมซี่เนาะอาย
เอาที่เว่าอยู่นี่แม่นลีติเลยเนี่ย โอ้ยกูขี้เดียดปากเลยฮะเนี่ย
เออ
จังก้นไก่นี่แม่
มีแต่ขี้เดียดมีแต่ขี้เดียดให้เจ้าไปเบิ้งตอนข่อยขึ้นเวทีเบิ้งแน่
อืม
ข่อยขึ้นไปนั่งแต่3 โมงแลง
เอามาคือจังสัน
ข่อยยันเขาเรียบล้อมเสียกรัดข่อย
หมอเขาแพ้เสือกอยู่แล้ว
ได้ข่าวมาว่าเตะหนัก
หมอนี่นะ
เออ
เขาว่า ไอ้เท่าไฟ
เออ
โอ้ปาดโท
เตะแบบฟ้าผ่าเขาว่าทุกอย่างทุกแนว
เตะใส่หรือเตะขวา
เตะขัวเอาจอยบอกว่าข่อยสืบมาแล้วเด้อไอ้กาดเจ้าจะตกเด้อกาดตกเจ้าได้การหูจะมุนเอเล่ได้แล้วว่า
โอ้ยการข้อสนอก
ฮะ
ผมว่าการหูตะเคีย
หูบ่มีการ
แม่นเนาะมันบ่เป็นต้นหงเนาะ
เออ
อืม
อ๋อแก้มวยโดยกาดสูงๆเออ
การสูงปั๊บพอบอกซอกกาดสูงเตะตั้มเขาดิโอ
อ๋อ้
ยเตะหนักอีหลีหากินใส่มือว่ามันสร้างทืบ
เตะใส่ล่ะ
เตะดูกสวง
เนี่ยกาดอยู่คือมาเตะดูกสวง
มันกาดสูงจนมันเปิดรางที่ล่ะ
อ๋อ
เฮ้ยขั้นสีแสดงอาการยันเขาจับพิรุธได้
อ๋อ
กัดฟันพยักหน้าเอาอีก
เออกาดต่ำๆมานี่ <laughs> กาดต่ำเลยห้อง
บอกเขาเต็มเขา เปิดข้าเขาหลอกเขาเนี่ยแหละเอากาดตั้มปั๊บที่ล่ะมันจะเปี้ยเปี้ย
บ่
วางได้ล่ะ
อ๋อ
หาจะได้เอาจ้อยเพราะการจะตกที่ล่ะได้ยินเสียงเอาจ้อยการจะตกโยกขึ้นปั๊บพอโยกขึ้นปั๊บตั้มเขามองเกาดีโป
ว้าย้
ยบะเตแน่ก็ดอกเดียถือคักถือแน่ถือมองเกา
กันแม่นผมมีเงินเนี่ยผมเหมารถหนีแต่ยังมือขึ้นบุญนะ
ตายกูตาย
แยกไปเบิ้งเอาจ้อยหนาจะได้มาหลายหนาแต่ซ่อนกันอยู่จังสีแม่หาหกหนาคนผู้เดียวแม่
อ๋อ เออ
ตายกูตายโอ้ยตายกูตายแต่หูได้ยินเสียงชัดเจนเลย
ไปจังได
กาดจะตกกาดจะตกกาดจะตกตลอดเวลาขอยก็เสียเอาจ้อยผู้เดียว
เออ อืม
กาดตั้งไว้บ่ให้ตก
แมนเป็นแม่มวยต้องซอยพี่เสียพี่เลี้ยง
ผมบ่เสียบ่ได้เลยว่าจะเสียผู้อื่นเสียข่อยผู้เดียวกาดจะตก
เออ เออ
อ่ะให้มึงเตะได้สองเทียแค่นั้นละ
อ๋อ
พยักนายเขาเตะอีกเลย
เอาจะสิแก้เสมอ
แก้แล้วมึงเตะมามาดิกูจะปัดขายิ่งศอกแห้งๆให้กรรมการนับเล่นๆมึงก็น่าบ่เล่นอะไร
เออแม่นเขาต้องแก้ทางมวย <laughs> เอา
มันบ่จังสั่นตีล่ะ
เขาเฮ็ดจังได
เขาก็เปลี่ยนทางคือกันน่ะ
อ๋อ
หาจีนี้มันเตะแบบเฮาปัดบ่ได้เลย
เตะใส่ล่ะ
โอ้ยเจ้าเคยเห็นอยู่ตัวฟ้าผ่า
เออ
มันยิ่งเสงาเปี้ยขึ้นพากันทั้ง
อาปาด
มันเตะมาแต่ตุ่มมองผู้ลา
อือ
ขาก็นี่แหมสุกมาแหมน้ำดูกสวงแขนกันลูไปน่วมมัดแน่นขาดปิวไปน้ำตีนเขาบน
โอ้ยสม
แขนคอยพับขึ้นจังทีจังไกเขาถอนขนทรงตลาดแม่งปีกอยู่จังทีแม่
โอ้สมเขาสาไอ้ตีนไฟ
หาจะได้แต่กรรมการที่เล่นเขามานับเสียงละครั้งเป้ง
เออใครแน่ว่าได้แก้ทางมวยละข้างซอย
โอ้ยอย่างนั้นจะว่าเกือบสมมั่วกูเสียซื้อนิ่งหน่องเนาะว่าซั่นเลยเอาจ้อยก็มาประคองเป็นนางเก้าอี้ยังจะมาคุ้มเขาน้ำนี่คน
เออ เออ เออ
ก็เขาน้ำต้องเหมือนยกไหม
อยู่ บ้าผู้หนึ่งศูนย์จนพ่อตายเลยไหม
ปาด
เลี้ยวไปเห็นครูต่อสู้ละซ้ำหินนี่พอไปฮอตปั๊บก็ทืบตีนซี่นาเลย
เออฮะ
ซกมวยแบบมึงซกมวยแบบพาสปอร์ต
เออ
ไอ้ตายแต่มองเก้ามันก็มุนมดตะกระดูก
อ้าว
มึงเออแต่ตีมองเตะ
แน่
เดี๋ยวเขาก็ว่าจังสิแล้ว
บ่
นั่งหนาจืดโจโลทึ่งพี่เลี้ยงทึ่งนักมวย
ปากเลย
บ่ปากเลยบ่คิดมันขาดบ่ถึงเลยว่าข่อยสิกล้าดามสำนันว่าหน่อยแต่ตัวกูเครียดมาแต่แม่กูเอิ้นพี่นางสำตัว
เออ
ต่อหน้าคนเป็นหมื่นๆแสนๆกูสิไว้หน้าคนบันนั้นนึกว่าสนอก
ถือด้านเฮดโจโลอยู่ที่สันนี่
เอ้ยหูน้อยเกินไปนี่ล่ะนิ่งนองปากไฟข่อยก็วางสิ
นานนานนาน
ข่อยบ่หนีได้ด่าแล้วบ่หนีเด้
นานใจบ่ล่ะ
ยังจ้องอยู่เลย
บ่เขาหอนมุมนี่น้องหนวดทาเขาอยู่จังสิแหม
จ่อมวยไปเลย
เอาที่ล่ะเสียงละข้างแป้งกันกูยังไงมึงลงเก้าอี้เอาที่ล่ะ
เออ เออ
พี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงเลยกาดทั้งสามคนนี่ล่ะคือว่า
โอ้ใจเบิ่งแน่ฮะนี่
พอเสียงละข้างแป้งข่อยตัดสินใจ
ย่างเลยดิ
ยัง
ย่างลงเวทีเลยแล้ว